สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม PES นะครับผมหรือ efootball นะ วันนี้ผมจะมาใช้ Jamal Musiala CF นะครับผม นี่เลยเป็น Jamal Musiala feature นะ ในแพ็คล่าสุดเลยนะครับ นี่ ก็จะมีความสามารถในด้านของการเลี้ยงการยิงประตูครบถ้วนเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับรายละเอียดต่างๆ นี่เลยครับ ก็จะมีเป็น Goal Pusher ด้วยนะ นี่เลยครับ เป็นสไตล์ Goal Pusher เหมาะกับการทำประตูเป็นกองหน้ามากๆครับ ชีวิตจริงนี่น่าจะทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับ Musiala เลยได้ติดมาในแพ็คสัปดาห์นี้นะครับ นี่เลยนะ
Wow.
นี่ครับก็จะเป็นค่าพลังต่างๆนะครับ ball control finish วิ่งกระโดดอะไรก็เพิ่มขึ้น control เพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นจริงในโหมด Division กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นไง นี่เลยครับ มากันแล้วที่ Division สี่ นะ ผมเจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง นี่เลยครับ ใช้เป็นสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะของแมนยู ก็สามารถไปโหลดสนามมาได้นะครับเพื่อนๆ มาดูทีมฝั่งตรงข้ามมันก่อนนะครับ มี Musiala เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่เลยสำหรับเกมใน Division สี่ มาดูกันว่าจะจบลงยังไงนะครับ Musiala ผมจะทำประตูได้ไหม มาฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายเขี่ยนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ มาที่เอ็มบัปเป้ผมตัดยังไม่ได้นะ อ่า แล้วมาเข้าทางผมนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาโนมาทางซ้ายแล้วที่เนย์มาร์จูเนียร์ เนย์มาร์จูเนียร์ผมจะพยายามสับดูนะครับ แล้วหาช่องยิงด้วยขวาก็ติดเซฟไปก่อนนะครับ เมสซี่เก็บได้ทางขวานะครับ มาแล้วเปิดสีม่วงยัดเข้ามา Musiala ไม่ถึงนะครับ โอ้เกือบได้ยิงนะ แล้วจะเป็นเกมสวนกลับของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จูด จูดให้มาเอ็มบัปเป้นะจวนกับควาดิโอ แล้วมาที่ Musiala ได้หลุดจ่อๆก็ไม่เข้านะครับ ตรงตัวโกนะครับ คูคูเรย่ามาที่เนมาทางด้านซ้าย เนมาไปแล้วนะครับ หนีรูดิเกอร์มา แล้วไหลเอาไม่เข้าใจกับเทนนะครับ อ้าวแล้วมาที่รูดิเกอร์ ก็ยังติดเตียโก้ แล้วเทนให้มาคูคูเรย่าแทงมาช่องนี้เนมามีพื้นที่นะครับ เนมาจะเล่นยังไงส่งมาให้อารากุลแลซัดเสาแรกก็เรียบร้อยครับ เข้าไปอย่างสวยงามนะสำหรับอาดากูแล เบิกสกอร์แรกให้กับทีมผมนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่เลยครับสำหรับอาดากูแล นี่นะ เป็นจังหวะที่ผมหลุดมาทางซ้าย แล้วก็ได้ปาดนิ่มๆเลยนะครับ เนมาได้แอสซิสต์ไปนะ ก็นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วเริ่มเขี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามจะตีตื้นผมได้ไหม ต้องมาดูกันนะครับ แต่เป้าหมายผมยังไม่สำเร็จนะ ต้องให้ Jamal Musiala ยิงประตูให้ได้นะครับ มาแล้วต่อบอลมาทางซ้ายนะ ฝั่งตรงข้ามไหลมาตรงกลางก็ติดรูเบเนียนะครับ แล้วสาดจังหวะเดียวมาเนมาไม่ผ่านเทนนะครับ แล้วเทนให้มาดิบาร่า ดิบาร่าพลิกตัวมาแล้วมาที่เทนคืนมา Musiala ไม่ถึงนะครับ เจอจอสโกวาดิโอ มาแล้วค่อยลำเลียงบอลขึ้นไปสำหรับทีมผมนะครับ มาแล้วอารากูแลให้ Jamal Musiala ให้เนมามาสั้นๆ คืนมูเซล่า มูเซล่าได้ลองกดด้วยขวาก็ไม่เข้านะครับ ยังเซฟได้นะโกเอาแล้วพักอกเหมือนลูอิสดังเลยนะครับ ลูกนี้พักนิ่งๆเลยนะ ให้โกรับครับ มาแล้วเอาแล้วผมตัดได้อย่างนี้เตียโก้คานาร่าให้มาอาดากูแลเมสซี่ทางขวามาแล้วนะครับ เมสซี่มีฮาคิมิทำทางไหลมาฮาคิมิแล้วเปิดมาก็ฉลับบล็อกได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ ถือว่าเกมลุกผมพอใช้ได้นะครับ พอกดอยู่อยู่นะ แล้วเทนมาจะลองเปิดดูนะครับ เปิดมาก็เข้ามือนอยเออร์เอาแต่นอยเออร์ล้มลงไปยังได้นะครับ แล้วจะเป็นเกมสวนกลับของฝั่งตรงข้ามนะครับ เอ็มบัปเป้ขึ้นมาให้มาที่ Jamal Musiala คืนมาให้ดีบาร่า ดีบาร่าจะแทงแต่ไม่หลุดนะครับ มียอสโกวาดิโอมาที่อาร์ดากูแล ให้มาครับ เตียโก้มาทางซ้ายแล้วที่เนมา เนมาผมจะเลือกเล่นยังไงเนมาโยกมาสองคนแล้วลองปั่นสีฟ้าก็ไม่ผ่านจูนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะได้สวนมานะครับ มาที่ดีบาร่าให้มา Jamal Musiala เริ่มชักไม่ดีนะครับ เอาแต่มูเซล่าเหมือนจะช้านะ โอเคฟาริโอได้มาที่เตียโก้สาดจังหวะเดียวมาเลยนะครับ ให้กูแลกูแลมาทางซ้ายที่เนมาทันนะครับ เนมา เนมาเจอเทนก็ <laughs> ไม่หลงนะเทน ผมทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ มาที่คูคูเรีย ไปที่เทนนะครับ เทนเล่นกลางนะ แล้วลองข้ามแกนดูก็ไม่ถึงเมซี่นะครับ อ่า แล้วจูดได้มา เอาแล้วเตียโก้ไปดักก็คุกคิกยังอยู่อยู่ที่ผมอยู่นะครับ คูคูเรย่าเติมมาทางซ้ายให้มาเนมานะครับ เนมา เนมาโยกมาหนึ่ง แล้วก็จะไหลให้อารากูแลได้ลองกดสีม่วง แต่ก็ไม่ได้ยิงนะครับ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครึ่งหลังต่อว่า มูเซล่าผมจะยิงได้ไหม ไปชมกันครับ มากันที่ครึ่งหลังแล้วนะครับ อ่า มา ภารกิจเราต้องทำให้สำเร็จนะ มูเซล่ายิงประตู กูแลครับ คืนมารูดิเกอร์ มาเปิดครึ่งหลังมา ผมก็ได้ครองบอลแล้วมาที่เทน เทน เทนอยู่ตรงกลางก็โดนดิบาร่าตัดไป ไม่ได้นะครับ แล้ว เสียการครองบอลให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เอ็มบัปเป้มาที่จูด จูด จูดยังมาได้ จูดเจอฮาคิมิครับ อัสรับ อัสรับฮาคิมิแซะมาได้นะครับ มาให้เมซี่ เมซี่ไม่ถึงมูเซล่าแต่ยังได้อยู่นะครับ มูเซล่าจะเปิดดูก็ไม่ผ่านนะครับ เอาแล้วดีบาร่ามาแล้วช่องนี้เหมือนจะเล่นกับกับดักล้ำหน้าผมก็ดักไว้แล้วนะครับ นี่เลยนะล้ำหน้าแบบเห็นๆเลย ก็ไม่ได้นะครับ ลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกของผมนะครับ เล่นที่หน้าบ้านนะ รูดิเกอร์ให้มาสั้นๆนี่คูคูเรย่าครับ ไหลต่อมาที่เนมา มามีเทนวิ่งทำทางขยับแล้วแต่ไม่ผ่านนะครับ นอยเออร์สาดยาวขึ้นมา แล้วผมแย่งมงได้นะครับเลียวเนลเมสซี่ เมสซี่ให้มาฮาคิมี่ครับฮาคิมี่ลองยัดไปดูก็ติดนะครับ เอ้าแล้วเหมือนจะเคลียร์พลาดหรือเปล่า เอ้าแล้ว ผมเก็บบอลเล่นต่อไม่ได้นะครับนอยเออร์เคลี้ยงเร็วมาเลย นะมาที่จูด จูดเจอเตียโก้ ก็ไหลมาไม่ผ่านลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์แข็งอยู่แล้วอ้าวแล้วไปเสียหลักอย่างนั้นก็อ้าวเตียโก้ยังได้นะครับ ของบอลเสียไปเสียมานะ อ้าวแล้ว ไม่ได้บอลเลยนะครับ ส่งไปไม่ผ่านเลยแล้วดีบาร่าเก็บได้มาที่เบลเบเด้ก็ติดลูดิเกอร์ มาครับอาดากูแลลื่นเฉยเลยนะครับ เสียจังหวะบุกนะแล้วโดนตัดอีกแล้วมาที่เอ็มบัปเป้ไหลมาเบลเบเด้โอกาสทองนะครับปาดมาเอ้าไม่ได้ยิงนะ Musiala ฝั่งตรงข้ามโดนลูดิเกอร์ผมไปนะครับ มาแล้วผมจะเอาประตูคืน ก็ยังโดนเบรกไว้ก่อนนะ อ้าวแล้ว Musiala ให้มาเบลเบเด้ มาที่เทนเทนก็จะให้ดีบาร่าแต่ไม่ผ่านคูคูเรียครับมาเนมาทางกราบซ้ายเนมาไปแล้วลูดิเกอร์หลงไปแล้วนะครับเนมาผมกระชากดูแต่ ความเร็วไม่พอนะ นี่ครับแล้วดีบาร่าก็สวนไปสวนมารวดเร็วนะครับเอาแล้วเทนไม่เสีย ไม่ดีแล้วครับไหลมาอย่างนี้เอ็มบัปเป้ได้จ่อๆโอ้โห super save นะครับเกือบโดนนะนิดเดียวครับ เอ็มบัปเป้ลูกนี้ได้เดียวๆกับโกเลยแต่ว่าโกผมยังเซฟได้ครับ อ่าแล้วมาเป็นลูกเตะมุมเทนเล่นมาเสาแรกก็ติดฮาคิมี่ครับเตียโก้ คืนไปที่เทนอ้าวล้ำหน้าไปก่อนนะครับ นี่เลยนะล้ำชัดเจน ไปแปะคืนอย่างนั้นนะครับ ไม่เหลือ มาครับเป็นฟรีคิกนะผมลองเปิดไปที่เนมา ลองโยนดูนะครับ แล้ว แล้วไม่ได้นะอ้าวแล้วมาส่งให้ผมอย่างนี้ก็สวยครับ มาแล้วไม่ผ่านนะผมจะพยายามเล่นเร็วไม่เป็นไรเมสซี่ยังได้ครับเมสซี่ให้ Musiala อย่างนี้ประตูแรกต้องมาแล้ว Musiala โอ้โหติดบล็อกนะครับกดสีม่วงเน้นๆแต่เหมือนจะช้าไปนะพอเรากดสีม่วงมันก็จะง้างนานหน่อยนะครับทำให้ เสียจังหวะการยิงไปนะแต่ไม่เป็นไรครับยังมีลุ้นอยู่เหลืออีกแม้เวลาจะเหลืออีกน้อยนะครับแปดนาทีแต่ผมก็จะพยายามให้ Musiala ได้ยิงนะ มาครับเทนไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเป็นเมสซี่นะครับ มา เรามาลุ้นลูกเตะมุมกันครับ เลียวเนลเมสซี่ ไปเลย เต็มมือนอยเออร์นะครับ เปิดไม่ค่อยดีนะลูกนี้ มาเราต้องใจเย็นนะครับเพื่อ Musiala นะครับ ต้องได้ยิงนะแล้วเตียโก้มงไม่ได้นะครับเอาแล้วจูดเอาจูดติดเอ็มบัปเป้ ไม่ได้นะครับเหมือนจะไม่เข้าใจกันแล้วมาที่ ไม่ถึงเมสซี่นะเอาแล้วติดอาร์ดากูแลแต่เป็นทุ่มนะครับเก็บบอลไว้ไม่อยู่นะ เตะอัดกันไปอัดกันมานะครับสำหรับฝั่งผมฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ ส่งไม่ค่อยผ่านกันเลยนะ เอ้าแล้วมาถึงผมอีกแล้ว ไปครับทางขวาเมซี่ เหลือนาทีสุดท้ายนะ Musiala เอาแล้วผม โอ้โห เอาจานจุดโทษไหม ไม่ได้นะครับ โหคุกขิงมาก เอาแล้วเมซี่ยังได้ ส่งไปเลย แล้วจังหวะเดียว Musiala โอ้โห เรียบร้อยครับ นาทีสุดท้าย เก้าสิบบวกสองนะ มายิงได้ก่อนจบ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ คือเมื่อกี้คือ play สุดท้ายนะ สำเร็จครับ Jamal Musiala CF เรายิงได้แล้ว โอ้โห น้ำตาแทบเล็ดนะครับ นาทีสุดท้ายจริงๆแบบสุดท้ายของสุดท้ายเลยนะครับ นี่มาดู replay กันครับ เขาจ่ายพลาดไหมเมซี่ผมนะครับ แล้วผมก็ตวัดเลยทีเดียวนะ แล้วก็ซัดไปเลยครับ เรียบร้อยนะ Musiala คมๆครับ เรียบร้อยได้ประตูแรกนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ในเกมเปิดตัวมาได้นาทีท้ายเลย แล้วก็จบเกมไปนะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ คนทำประตูผมก็จะมีอาร์ดากูแลนะ เปิดทางประตูแรกให้ และประตูปิดกล่องสุดท้าย Jamal Musiala ครับ นี่เลยนะสำหรับ Jamal Musiala ก็ถือว่าจบคมนะครับ มีโอกาสก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ เพื่อนๆสามารถไปหาสุ่มได้นะครับสำหรับกองหน้าสไตล์ Musiala ผมว่าเป็นอะไรที่ work นะ สามารถเอามาปรับใช้ได้ ผมได้เรตติ้ง ห้าจุดห้า นะครับสำหรับ Musiala แล้วคอนเทนต์หน้าอยากให้ผมทำอะไรต่อเกี่ยวกับเกมหรือเกี่ยวกับของเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาฝากผมใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ